ขอต้อนรับเข้าสู่เกม ArcheAge กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับระบบฟาร์ม การทำฟาร์ม และการซื้อแปลนบ้าน เรียกได้ว่าระบบฟาร์มถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากภายในเกมนี้ เพราะว่าเป็นหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เราได้รับเงิน G มีทั้งปลูกต้นไม้ปลูกแอปเปิลเลี้ยงไก่ เลี้ยงวัว หลังจากที่เราได้รับผลผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถเอาไปขายให้ผู้เล่นเอง หรือว่าเราจะแพ็คของส่งข้ามเมือง เพื่อรับเงิน G จาก เอ็น PC ก็ได้ และก็จะเป็นหนึ่งตัวช่วยนะครับที่จะเพิ่มสีสันภายในเกมนี้ และแน่นอนสำหรับระบบฟาร์มเนี่ยก็จะมีความยากในการท้าทาย เพราะว่าเราต้องหาของหาวัตถุดิบ หาแปลนหาพื้นที่ ไม่ใช่ว่าเราจะปลูกได้เลยนะ จริง ๆ มันก็ปลูกได้เลยแหละ แต่มันก็จะมีข้อจำกัดนะครับ เพราะว่าถ้าเราปลูกแบบมั่วซั่ว คนอื่นสามารถตัดเด็ดเก็บหรือทำลายของเราได้นะครับ อย่างเช่นผมจะปลูก tomato ในกรณีที่เราไม่มีพื้นที่เนี่ย เราสามารถวางได้เลย แต่ต้องเป็นในพื้นที่ map zone ตามที่เขากำหนดนะครับ หรือว่าเราจะไปปลูกหลังเขาแถวๆนู้นก็ได้นะ ถ้าไม่มีคนไปเด็ด หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จและรอระยะเวลาเห็นไหมมันก็จะมีเวลาเราสามารถมาเก็บในช่วงเวลานั้นได้ แต่อย่างที่เกิดนะครับว่ามันสามารถโดนทำลายโดนงัดทิ้ง จากผู้ไม่หวังดีภายในเซิร์ฟเวอร์ได้ ไม่ใช่ไม่มีวิธีแก้นะ มันมีวิธีแก้ นั่นก็คือเราต้องหาแบบแปลนสร้างพื้นที่ฟาร์มพื้นที่บ้านของเราเอง แปลนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม ซึ่งเจ้าแผ่นพวกนี้นะครับก็จะมีหลากหลายระดับ อันนี้เป็นระดับเริ่มต้นแปดคูณแปด ถือว่าเป็นพื้นที่ไม่ใหญ่มาก ถ้าเราได้พื้นที่ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว เราสามารถปรับตำแหน่งศูนย์กลางของหุ่นไล่กาได้ เดี๋ยวผมจะให้เขาหันหน้ามาทางนี้แล้วกัน โดยการกลิ้ง scroll เมาส์เห็นไหมเขาก็จะมีเขียนรายละเอียดบอกอยู่นะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปอีกหนึ่งที แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายในการปักด้วยนะครับ ก็จะมีพวก lumber ได้จากการแปรรูปบล็อก พวกไม้อะไรพวกนี้ แล้วก็ต้องใช้ใบภาษี ก็ถ้าเรายืนยันได้เรียบร้อยนะครับ กดปักไปเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บ ก็จะได้พื้นที่มาแบบนี้ เราก็ทำการตอกนะครับ ปึ๊บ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  เพื่อสร้างให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ เราก็จะได้พื้นที่ของเรามา อ่า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากที่เราปักหุ่นไล่กาแล้ว เราสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ และก็สามารถตั้งค่าใส่ชื่ออะไรให้เรียบร้อยได้นะครับ คือถ้าเราอยากให้เพื่อนมาปลูกด้วย สามารถเก็บเกี่ยวได้ด้วยเนี่ย ก็กดเป็น Family นะครับ หรือว่าถ้าเราอยากให้คนในกิลด์สามารถผลิตด้วย เก็บเกี่ยวได้ด้วยก็เปิดกิลด์หรือจะเปิดแบบให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถใช้ได้ก็ได้เหมือนกัน ปรับแต่งแล้วแต่เราชอบได้เลย แต่แน่นอนนะครับ การตั้งพวกหุ่นไล่กา หรือแปลนบ้านพวกนี้ เราต้องใช้ใบภาษีด้วย แล้วใบภาษีหาได้จากไหน หาได้จากการผลิตเลย ส่วนในการผลิตเนี่ยก็ต้องใช้วัตถุดิบเป็น Pebble ผลิตได้จาก Lumber นะครับ และในส่วนของแปลนหุ่นไล่กาเนี่ยในช่วงแรกให้ทำ quest ก่อน หลังจากที่เราเลเวลสามสิบ ก็ให้เราไป map ฮาซายูนาแล้วไปหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อทาซา ก็เริ่มทำ quest ได้เลยนะครับ ซึ่ง quest เนี่ยเราสามารถกดอ่านดูรายละเอียดข้อมูลทางด้านขวาได้ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น quest วิ่ง quest รับส่งของ และผลิต item ตามที่เขากำหนดนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าได้ อี พี เยอะมากนะครับ ก็ควรทำตั้งแต่เลเวลสามสิบ แล้วล่ะ แต่ผมข้ามมาทำตอนเลเวลสูง นั่นแหละก็จะเป็นวิธีการหาแป้นหุ่นไล่กาสำหรับเริ่มต้นเนาะ ส่วนสำหรับวิธีการปลูกพืช ถ้าเราปลูกพืชในเขตพื้นที่ของเราเนี่ยจะไม่มีใครสามารถทำลายได้นะ แล้วแต่ความชอบว่าจะเอาสวยงามขนาดไหน หรือจะใส่แยกเป็นอย่างๆก็ได้เหมือนกัน มันจะมีระยะเวลาแตกต่างกัน อย่างเช่น tomato เนี่ยมันก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นพวกมัน อันนี้ก็จะใช้เวลาน้อยหน่อยนะฮะ ไม่ถึง สิบ นาทีก็จะประมาณ เจ็ด นาทีเนาะแน่นอนสำหรับพืชผักพวกนี้นะครับก็ต้องการน้ำด้วยเช่นกัน น้ำเราจะหาได้จากไหน หาได้จากใกล้ๆอาแคมป์เมืองที่เราอยู่เลยนะครับ มันก็จะมีแอ่งน้ำแบบนี้อยู่นะครับ เราก็เติมน้ำมาเยอะๆได้เลย เมื่อเราได้น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาลด การลดน้ำเนี่ยช่วยอะไรได้ ก็จะลดระยะเวลาได้หลายนาทีอยู่ ไม่ใช่ว่าลดเยอะนะ มันก็แล้วแต่ว่าเราปลูกอะไรของชนิดไหน แล้วก็ในกรณีที่เรามีแปลงใหญ่ เราขี้เกียจมาลดทีละต้นเนี่ยเราสามารถใช้รถในการรดน้ำได้นะครับ รถก็จะเป็นพวกรถทำฟาร์ม จริงๆมันก็จะได้จาก quest นั่นแหละ มี quest ที่เราจะสามารถได้รับรถพวกนี้ได้ด้วยนะ เขาก็จะมีสอนในการอัปเกรด เติมน้ำเสร็จ อ่า มันต้องรอโหลดก่อนนะ แล้วเขาก็จะขึ้นให้เราเทน้ำ กดเทน้ำฟืบ <laughs> ในพื้นที่ที่เราปลูกพืชไว้ก็จะได้รับการเติมเต็มน้ำนั่นเอง ใช้รถเป็นตัวช่วยในการลดระยะเวลาในการลดน้ำได้ ถ้าแปลงผลิตใหญ่นะ ส่วนพวกเมล็ดพันธุ์ที่เป็นวัตถุดิบนะครับ เราสามารถหาซื้อได้จากร้านค้าภายในเมืองเลย สังเกตที่ด้านหลังก็ได้ก็จะมีพวกแผงต้นไม้เมล็ดพันธุ์อยู่ แล้วเขาก็จะมีอยู่สองคนนะครับ คนนึงเนี่ยขายด้วยเป็นเงินนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกพืชผักทางการเกษตรมีดอกลาเวนเดอร์ด้วย ส่วนอีกร้านค้าหนึ่งเราต้องซื้อด้วยแต้มพิเศษ ก็จะมีพวกสัตว์ฟาร์มด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวอ่าหรือเป็นม้า แล้วก็จะมีของขายอื่นๆเยอะมากกว่า เนี่ยวัวก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถซื้อได้นะ อันนี้ม้านะครับ อันนี้น่าจะลามั้งเนี่ย <laughs> แต่ใช้แต้มเยอะหน่อย แล้วก็ของที่ใช้ในการอัปเกรดพวกรถด้วยนะครับ อืม ซื้อได้จากตรงนี้เลย ต่อนะครับสำหรับวิธีการปลูกบ้านเนี่ยเราต้องมีแบบแปลนและก็ต้องเลือกสถานที่ด้วยครับ ในการที่เราจะปลูกบ้านได้นั้น เราต้องดู map ก่อนว่าเราจะปลูกบ้านใน map ไหน แล้วให้สังเกตที่เครื่องหมายตรงนี้นะครับพื้นที่แปลงเหล่านี้เป็นส่วนต่างๆในอาณาเขตของบ้าน ถ้าอยู่ใกล้ละแวกนี้เราสามารถปลูกบ้านได้หมดเลย มันก็จะมีหลาย map หลายเมืองมากๆนะครับบาง map มันก็อาจจะไม่มี ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกปลูกสถานที่ไหน แต่ส่วนใหญ่ก็มีนะ ส่วนวิธีการหาแบบแปลนเนี่ยเราสามารถหาได้จาก Cash Shop ตรงนี้นะครับ และเลือกในส่วนของเฉพาะ coin เลือกในเมนู Gilda Star การที่เราจะซื้อแบบแปลนได้นั้น เราต้องใช้เหรียญภายในเกมเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นพวกเหรียญ Gilda Star ถ้าเราอยากได้บ้านหลังใหญ่หน่อย เราก็ต้องใช้เหรียญ Gilda Star เยอะหน่อย มีตั้งแต่ หนึ่งพัน ห้า ร้อยห้าสิบ แปดร้อย ห้าร้อย อะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะไปหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครดูแบบแปลนไม่รู้เรื่องเนี่ย เราสามารถไปดูในเกาะโชว์รูมก็ได้เหมือนกัน ให้เราเข้าวาร์ปพวกแบบนี้นะครับ มันก็จะมีตามสถานที่ต่างๆ เราก็กด F เข้าไปได้เลย เขาก็จะพาเรามาส่งในแบบนี้นะครับ map โชว์รูม โชว์ของทุกอย่างที่มี เราไปดูได้หมดเลยนะครับ อ่า บ้านทางซ้ายนี่จะก็จะเป็นบ้านทรงจีนเนาะ ส่วนบ้านทางขวานะครับ บินกลับก่อน มีปราสาทด้วยนะ ปึ๊บ อ่ะ ลงเลยแล้วกันนะฮะ ชิบ เท่าไหร่วะ ถ้าเป็นบ้านพวกอย่างนี้นะครับ ก็จะขายอยู่ในราคา หนึ่งร้อย เหรียญกิลด้าสตาร์ ทรงแบบนี้เลยนะครับ เราสามารถดูตัวอย่างได้นะ และเวลานั้นเราสามารถวางเตียงนอน วางอุปกรณ์ วางของเครื่องใช้ได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นบ้านแบบนี้ก็จะมีราคาแพงขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ สามร้อย กิลด้าสตาร์ และถ้าเป็นบ้านหลังใหญ่อย่างปราสาทฮะ อ่า ที่พูดก่อนหน้านี้ปราสาทหลังนี้เท่าไหร่เนี่ย เช็คเลยครับ ดูตัวอย่างโมเดล ก็จะอยู่ที่ สามพัน เหรียญกิลด้าสตาร์สำหรับปราสาทหลังนี้ <laughs> แม่เก็บกันตาแหก และถ้าเป็นบ้านแบบนี้ล่ะ บ้านแบบนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญกิลด้าสตาร์สำหรับเหรียญกิลด้าสตาร์นี้นะครับ ก็จะได้จากการทำพวก quest รายวันกิจกรรมพิเศษ ซึ่งการที่เราจะมีปราสาทมีบ้านได้นั้นอยู่ที่ความขยันของเพื่อนๆเลย แต่ในที่นี้ผมมีเหรียญกิลด้าสตาร์ไม่พอนะครับ ก็เลยไม่สามารถลองซื้อให้เพื่อนๆดูได้ และนอกจากเหรียญกิลด้าสตาร์นะครับ จะสามารถซื้อบ้านพวกแบบนี้ได้แล้วนะครับ ยังสามารถเอาไปซื้ออื่นๆได้ด้วย ก็จะเป็นพวกรถที่ใช้ในการตีปราสาท อ่า มีป้อมปืนนะครับ มีคนขี่แล้วก็ต้องมีคนยิง อื้อหือ อะไรจะขนาดนั้น อ่ะ คุมคนยิงแล้วกัน ยิง อ่า ไม่มีเป้าหมาย เอาไกด์หน่อย ยิงเข้าไป หรือจะเป็นพวกรถทำไร่ไถนาพืชสวนนะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นอกจากสิ่งของที่เราซื้อได้ด้วยเหรียญกิลด้าสตาร์แล้วนะครับ ภายในเขตโชว์รูมนี้เรายังสามารถซื้อด้วยเหรียญเงินได้อีกด้วยนะ ก็จะเป็นพวกรั้วแบบเนี้ย เผื่อเอาไว้ฟาร์มปศุสัตว์ ซื้อรั้วซื้อกรอบซื้ออะไรให้ครบได้เลยนะครับ อืม และอันนี้เพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยอยากรู้ว่าผลิตอะไรขายได้ดี เราสามารถเข้ามาดูที่ตลาดกลางได้เลย แล้วก็เลือกในส่วนของ crafting แล้วก็เลือกวัตถุดิบผลิตปึ๊บ และเลือกวัตถุดิบปึ๊บ ก็จะมีตั้งแต่เนื้อนะครับ เนื้อนี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย ชิ้นละสอง silver กับอีกแปดสิบ ทองแดง ถ้าเป็นผักนะครับ ก็ชิ้นละสี่เหรียญเงิน แพงกว่านั้นเนาะ แล้วแต่ตามราคาตลาด คือมันจะมีช่วงราคา peak ราคาสูงหน่อย ราคาลงหน่อย พวกนี้เป็นส่วนสำคัญมากนะครับ ในการที่เอาเป็นวัตถุดิบผลิตส่งของแพ็คขาย ง่ายๆเลยก็คือให้เพื่อนๆสังเกตที่ตู้แบบนี้นะครับ มันจะมีตาม map ต่างๆเนาะ ส่วนถ้าเราอยากดูแบบจุด craft แน่นอนนะครับ ก็ให้เลือกมาที่เมนูนี้ แล้วก็ติ๊กนะฮะ ติ๊กอันอื่นออกให้หมด แล้วก็มาติ๊กที่อันนี้นะครับผมปึ๊บ เขาก็จะแสดงจุดว่าแบบไหนมีเครื่องผลิตบ้าง อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เราก็จะได้หาได้ง่ายมากขึ้น เห็นไหมมีอยู่หลายจุดเลย และแน่นอนว่าการผลิตเนี่ยต้องใช้เหรียญกิลด้าสตาร์ด้วย ของบางอย่างอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ ต้องเลือกเอาให้ดี งั้นอาจจะไม่เพียงพอ แล้วก็แพ็คพวกนี้เราสามารถขนขึ้นรถได้ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงกันอีก part หนึ่งแล้วกัน รวมถึงวิธีการจัดส่งว่าเราจะต้องส่งสถานที่ไหน ส่งยังไง ไกลแค่ไหน สำหรับรถนะครับก็จะมีตั้งแต่ สอง แพ็ค สี่ แพ็ค ถ้ารถ แปด แพ็คนี่ขนสบาย รอบหนึ่งก็ได้หลาย G เลย สบายนะครับในการหา G เดี๋ยวค่อยมารู้กันนะครับและนี่แหละก็คือระบบฟาร์มและระบบบ้าน หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมไปปลูกพืชปลูกผักกันด้วยนะครับสำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ลิงก์โหลดเกม ArcheAge เนี่ยอยู่ใต้ล่าง description เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปดาวน์โหลดกันเล่นกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย